นี้เดี๋ยวจะรับบทเป็นโจรนะคะ ที่จะมาขโมยของที่ปราสาทแห่งนี้มีเจ้า แล้วก็มีเจ้าหญิง กับเจ้าชายหญิงนะคะอยู่กันต่อสองเลย <laughs> ตาหมูตามีตาหมูตามีเฮ้ย หยุดก่อนนะมันมีอีกคนนึงอยู่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปหาอีกคนนึงดีกว่านะ ว่าเขาคือใครนะ นะคะ ลัสตี้สวยจริงๆ นะคะ เห็นว่ารู้สึกว่ามีกัน3คนเลยอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ข้างในเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ย โอเค งั้นเราจะเริ่มแผนการลักขโมยของกันเลยนะ อย่างแรกเอาเนี่ยไป วิ โอ้เสบตาขโมยตรงนี้ก่อนเลยเนี่ย <laughs> เสบตา ฉันตาแล้วโอ้โหแสบตามากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวก็แสบเลยอ่ะ โอ้โหถ้าตกลงมาเราตายแน่ๆเลยค่ะทุกคน ด้วยความแผนนะคะหนูก็เลยตกลงไปแล้วได้เหลือ60เลยค่ะ แผนนะคะเขาก็เลยตกลงไปแล้วเลือดเหลือ60เลยค่ะนี่ค่ะหนูจะเป็นคนขโมยของนะคะ แต่เขากำลังเล่นฟุตบอลอยู่อ๋อค่ะ สวัสดีเพื่อนบ้าน <laughs> โอเคขโมยของเกิดแล้วขโมยของไม่ได้นะคะ นะคะเพราะว่าประตูมันปิดอยู่นะ เราขยักขโมยของไม่ได้ที โอ้สวัสดีเพื่อน เพื่อน เพื่อนเราขโมยของไม่ได้ที จะอ๋อ มันตั้งอยู่แหละ <laughs> ไม่มีโอกาสให้ไปแล้วทำไมไม่ไปว่าเราวะ ก็ไม่อยากยุ่งกับเขาด้วยอะนะ เห็นชัดเลย ใช่ไหมเห็นชัดเลยว่า เมย์ไม่ได้ชอบเขาตั้งแต่นิดเดียวเลย เราเป็นได้แค่เพื่อนนะ เราเป็นได้แค่เพื่อนนะคะเป็นได้แค่เพื่อน เฮ้ยเข้าไป เป็นได้แค่เพื่อนนะเป็นได้แค่เพื่อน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  เมื่อวานนี่เนียนจริงแล้วเราก็จะรอให้ประตูเปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะแอบอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะนะ เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> เขาจะเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยฉันย่องโอ้โหย่องแล้วโอ้โหบ้านเขาอะมีลูกบอลเยอะมากเลยอะ เฮ้ยเธอฉันไม่เป็นชู้กับเธอหรอกนะเธอไม่หล่อเท่ smart เลย มาแล้วก็ลักลอบเข้าก่อนดีกว่านะ แต่ว่าให้เขาออกไปดีกว่าไหม โอ้โหลูกบอลเยอะเขากำลังโจมตีเราอยู่โอเคแต่ก็ <sighs> เราไม่กล้ายุ่งกับเขาอ่ะนะ เฮ้ยมีคนเกิดอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยไปดูกันดีกว่า โอ้ เพื่อน เป็นได้แค่เพื่อน ปรับมุมมองก่อน โอ้ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน สวัสดี จากบนฟากฟ้า แล้วก็เราก็จะขโมยของกับเขากันเถอะของเขา อ๋อ ไม่อยากยุ่งด้วยนะแต่ฉันเป็นโจรนะฮะ วะฮ่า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  เฮ้ยโจรขโมยลูกบอล เฮ้ยจะขโมย เฮ้ยขโมยลูกบอลไม่ได้ว่ะ ไม่นะเข้าไปไม่ได้ทุกคน เข้าไปสิไอเท่านั้น เท่านั้น เท่านั้นอะไรฮะไม่มีใครรับเจ้าของเลยเหรอโอ้ยไม่ได้การและ ตรงนี้อะไรเนี่ยอะไร บ้านนี้ไม่มีว่ามันไร้ประโยชน์อ่ะ เฮ้ยแต่ลองดูอีกทีค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ว่าตรงนี้ เก๋ใช่ไหมที่ลงเจ้าของอ่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าตรงนี้มันมีทางออกอยู่นะ โอ้โห มึง อ่ะเอาไป โอเคเขาแย่งโอเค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 เดี๋ยวฉันจะไม่ยุ่งกับเขาดีกว่านะคะแต่ว่าเขามันคงมีทางอ้อมนะที่จะขโมยของได้ แต่ฉันคิดไปเองก็ไม่รู้นะ อุ้ยลูกบอลนี่แน่ ก็ไม่รู้นะ ยังก็ไม่รู้นะ เข้าไปเข้าไป ไม่มีใครเลยไม่มีใครเลย
ไอ้แกม ไอ้จะตัดเล็บเอ็ดแล้วไอ้จะตัดเล็บมาหายังวะ
โอ๊ยมันเหนื่อยใช่ไหม ไป เข้าไปเลย กด อือฮึ น่าจะช่วยให้ฉันไปได้เยอะขึ้น แล้วก็เสียเลือดได้เพิ่มขึ้นด้วย อยากหยุดวันเวลาให้ฉัน จะไม่ต้องเจอกันอีก มาอยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอเอ้ยทำไมทางก็มันยากจริง อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและ โอเค ถ้าของไม่มีเราจะหาอะไรได้อ่ะ เอ้ย นอนนี่คิวจ้างเพื่อรับทราบว่าวันที่17โอ้พรุ่งนี้นู่นน่ะ อยากหยุดวันเวลาเย้ฉันนั่งเป็นราชาแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคน คือที่เป็นชีสหรือเปล่า ว่าสีชมพูไม่ไหว สวัสดีเดี๋ยวฉันขอไปตอบแชทเพื่อนก่อนดีกว่านะ เอ้ยไม่ใช่กดผิด เฮ้ยลืมไปเลยเร็ว กาบ ไม่ใช่ แล้วก็บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวหนูขอตอบแชทเพื่อนก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคน